ต่อไปเป็นสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ ออกแบบผลิตภัณฑ์ก็อย่างที่บอกว่ามันจะคุ้มครองเฉพาะรูปลักษณะภายนอก อาจจะเฉพาะรูปร่างลักษณะหรือจะเพิ่มลวดลายและสีลงไปด้วยก็ได้นะคะ เงื่อนไขก็คือจะต้องมีความหมายคือรูปทรงนั้นน่ะหรือรูปร่างนั้นจะต้องไม่ปรากฏที่ไหนมาก่อนนะคะ แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ในงานอุตสาหกรรมหัตถกรรม อายุความคุ้มครองก็คือ 10 ปีนะคะ นับวันที่เรายื่นจด นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของสวทช.ที่ยื่นจดเป็นแบบผลิตภัณฑ์ ตัว เหมือนเป็นแท่นวางสำหรับแบบกล้องจุลทรรศน์จากคือเขาอะทำตัวเลนส์นี้ขึ้นมาแล้วก็แปะใส่มือถือ ทำให้เหมือนมือถือเราอะกลายเป็นกล้องจุลทรรศน์ แล้วก็ประดิษฐ์ตัวฐานรองมาสำหรับวางโทรศัพท์มือถืออันนั้นนะคะ แล้วก็ให้กลายเป็นแบบกล้องจุลทรรศน์แบบพกพาอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็มีทำขายจริงด้วยนะคะ ทีนี้ความแตกต่างของทั้ง3อย่างตามที่พูดมานะคะ สิทธิบัตรการประดิษฐ์กับอนุก็จะเหมือนกันเนาะ ก็คือให้ความคุ้มครองผลิตภัณฑ์ตัวกรรมวิธีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นวิธีการที่ทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นดีขึ้น แล้วก็ส่วนของแบบผลิตภัณฑ์ คุ้มครองอะไร คุ้มครองในรูปลักษณะภายนอกนะคะ ของตัวแบบผลิตภัณฑ์ หรืออาจจะคุ้มครองลวดลายหรือสีด้วยก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราเขียนลงไปในสิ่งส่วนที่เราขอถือสิทธิ์ยังไง ถ้าเขียนเฉพาะรูปร่างลักษณะก็จะได้เฉพาะรูปร่างลักษณะ ถ้าเขียนลวดลายหรือสีลงไปด้วยก็จะได้2ส่วนนี้ด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะก็จะเขียนเฉพาะรูปร่างลักษณะนะคะ เพราะว่า มันก็จะคุมทุกสีเลยทีนี้ถ้าเราไม่ระบุสี แต่ว่าถ้าเราคิดว่าสีมันมีความสำคัญมีมูลค่ากับตัวแบบเราอ่ะ เราก็อาจจะระบุสีหรือลวดลายลงไปด้วยได้นะคะ สำหรับเงื่อนไขในการขอรับความคุ้มครองก็อย่างที่กล่าวไปก็คือ สิทธิบัตรก็จะมีความใหม่มีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น สามารถประยุกต์ใช้ในงานอุตสาหกรรมได้นะคะ แล้วก็ อนุก็จะคือจะลดลงมานิดนึงก็คือเป็นการประดิษฐ์ที่ใหม่ แล้วก็ประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมได้ ส่วนแบบผลิตภัณฑ์ก็คือจะต้องมีความใหม่กับประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมและหัตถกรรมได้นะคะ แล้วก็ความแตกต่างอื่นๆก็คือ สิทธิบัตรก็คือจะมีอายุความคุ้มครอง 20 ปี แล้วก็เป็นระบบที่ตรวจสอบก็คือหลังจากที่เรา search ก่อนยื่นจดแล้วเนาะ แล้วพอเราตัดสินใจได้แล้วเราจะยื่นประเภทไหน พอเราไปยื่นที่กรมอะค่ะ เขาก็จะมีขั้นตอนการตรวจสอบอีกทีนึง เขาจะ search แบบเรานี่แหละ แล้วผู้ตรวจสอบเขาก็จะแจ้งเรากลับมาว่าผลการ search ของเขาอะ การประดิษฐ์เราเนี่ยมีขั้นจริงไหม หรือว่ามีความใหม่จริงไหมอย่างนี้นะคะ ส่วนอนุจะเป็นระบบแบบรับจดทะเบียน ก็คือเรายื่นไปแต่จริงๆก่อนยื่นเราก็ต้องเช็คเองอยู่ดีนะคะ พอเรายื่นไปปุ๊บผู้ตรวจสอบเขาก็อาจจะแบบว่าไป search ในฐานข้อมูลเขาแหละว่ามีใครเคยยื่นมาซ้อนทับเราไหมแต่อาจจะไม่ได้ search ครอบคลุมเท่าของการประดิษฐ์ที่เป็นสิทธิบัตรนะคะแต่ทีเนี้ยมันก็จะเสี่ยงนิดนึงว่าพอถ้าเรา search ไม่ดีอ่ะมันจะมีขั้นตอนที่พอเขารับจดแล้วมันประกาศโฆษณาไปแล้วอ่ะ พวกเขาเรียกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรืออาจจะเป็นบริษัทที่ทำงานคล้ายๆเรามาเห็นแล้วถ้าเขามองว่าเอ้ยของเรามันไม่ใหม่จริงนี่นาเขาก็ทำอยู่เขาก็สามารถมายื่นคัดค้านงานของเราได้นะคะมันก็ต้องไปผ่านกระบวนการอะไรอีก อย่างนั้นเพื่อความปลอดภัยก็คือเราจะต้อง search ให้มั่นใจก่อนยื่นจดว่าเราควรจะยื่นเป็น ลักษณะไหนเข้าเงื่อนไขไหนดีกว่ากันนะคะแล้วก็ส่วนออกแบบผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นระบบตรวจสอบคล้ายๆกับตัวสิทธิบัตร ค่ะอายุความคุ้มครองก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้สิทธิบัตรก็20ปีนะคะอนุก็คือ6ปีแล้วก็ต่ออายุได้2ครั้งครั้งละ2ปีนะคะรวมแล้วก็เป็น10ปีส่วนออกแบบผลิตภัณฑ์ก็คืออายุความคุ้มครอง10ปีส่วนค่าธรรมเนียมก็คือในที่เราไปยื่นมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะค่าธรรมเนียม ตามตารางนี้จะเป็นแบบเหมาจ่ายนะคะ ถ้าเราไม่ได้เหมาจ่ายมันก็อาจจะแพงกว่านี้นิดหน่อยนะคะค่าธรรมเนียมรวมแล้วของสิทธิบัตรก็ประมาณ 140,000 นะคะรวมตลอด20ปีเลยนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รวมไปถึงพวก เวลาที่เราโดนคำสั่งอะค่ะมันก็จะต้องมีให้แก้ไขมีให้ชี้แจงไอ้พวกเนี้ยเวลาเราไปยื่นตอบเขาอะก็ต้องเสียอีกครั้งละประมาณ50บาทอะไรประมาณนี้หรือว่าขั้นตอนประกาศโฆษณาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอีกเหมือนกันแต่ของไทยก็ถือว่าไม่แพงมากถ้าเทียบกับของประเทศอื่นๆนะคะแล้วก็ของ อนุสิทธิบัตรรวมเหมาจ่ายก็จะเป็น 17,000 นะคะส่วนออกแบบผลิตภัณฑ์ก็ประมาณ 7,500 บาททีนี้ ลืมบอกไปนิดนึงว่าตัว สิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรนะคะก็คือคุ้มครองเขาเรียกว่าตาม ขอบเขตพื้นที่ก็คือยื่นที่ไหนคุ้มครองที่นั่นก็คือถ้าเรายื่นในประเทศไทยก็จะคุ้มครองเฉพาะขอบเขตประเทศไทยนะคะแต่ถ้าเราอยากจะไปทำตลาดหรือมีแนวโน้มว่าจะได้ออกต่างประเทศอันนั้นน่ะเราก็จะต้องไปยื่นขอรับความคุ้มครองในต่างประเทศอีกทีนึงซึ่งถ้าเรายื่นไทยแล้วเป็นที่แรกอ่ะถ้าเราจะไปต่างประเทศเราจะต้องยื่นคำขอต่างประเทศภายใน12เดือนนะคะนับจากที่เรายื่นในประเทศไทยนะคะ ค่ะ ต่อไปความลับทางการค้ากับสิทธิบัตรคือ2ตัวนี้มันจะใกล้เคียงกันนิดนึง บางอย่างที่มันจะจดสิทธิบัตรได้แหละแต่เราอาจจะไม่อยากเปิดเผยแล้วก็มาจดเป็นรูปแบบของความลับทางการค้าแทนก็ได้ถ้าเป็นพวกแบบวิธีการหรือพวกสูตรอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งสิทธิบัตรนะคะก็คือพอเรายื่นจดไปอ่ะมันก็จะมีผู้ตรวจสอบเนาะเป็น ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาเขาจะตรวจสอบแล้วเราก็ต้องเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดให้เขารู้ส่วนความลับอ่ะเราไม่ต้องไปยื่นที่กรมก็คือเราจะต้องมีมาตรการรักษาความลับของเราเองนะคะแล้วก็ แล้วก็เราจะต้องรักษาความลับคือเราไม่ต้องเปิดเผยให้ใครรู้ข้อมูลของเรานะคะส่วนอายุความคุ้มครองก็ตามเงื่อนไขที่กล่าวไปเมื่อกี้เนาะส่วนความลับอ่ะก็คือความลับก็จะเป็นความลับตลอดจนกว่าความลับนั้นจะถูกเปิดเผยนะคะ แล้วก็ของสิทธิบัตรก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะคะส่วนความลับ ก็คือค่าใช้จ่ายน้อยกว่าแต่อาจจะต้องดูว่ามันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกมาตรการที่เราใช้ในการรักษาความลับนั้นนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกไปก็คือสิทธิบัตรจะต้องเปิดเผยรายละเอียดการประดิษฐ์ ให้ผู้ตรวจสอบหรือว่าคนที่มาอ่านนะคะเขาสามารถทำตามได้นะคะแต่ว่าความลับทางการค้าไม่ต้องเปิดเผย แล้วก็สิทธิบัตรนะคะ มันจะดีอย่างหนึ่งคือถ้าใครซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วไปทำวิศวกรรมย้อนกลับแล้วทำตามอันนี้ถือว่าละเมิดนะคะ ต่างกันจากความลับเมื่อกี้ที่บอกไปเนาะถ้าเขาทำวิศวกรรมย้อนกลับ หรือว่าเป็นการค้นพบโดยอิสระก็จะไม่ถือว่าเป็นการละเมิดนะคะ ทีนี้ หน้าสุดท้ายของ part แรกแล้วนะคะก็คือ เราจะสรุปว่าจริงๆแล้วอ่ะการประดิษฐ์ของเราชิ้นหนึ่ง มันไม่ได้มีแค่ทรัพย์สินทางปัญญาเพียงแค่ประเภทเดียวนะคะตัวอย่างเช่น เราอาจจะทำรถไฟฟ้าขึ้นมาเป็น EV คันนี้ ไอ้ EV คันนี้เราไม่ได้จดแค่สิทธิบัตรอย่างเดียวนะคะซึ่งเราอาจจะไปจดเป็นมีความลับทางการค้าก็ได้อาจจะเป็นสีที่เราใช้ทามีหรือสารเคลือบที่เราใช้เคลือบบนยานพาหนะตัวนี้ มีลักษณะของแบบ อะไรที่มีมูลค่าที่เราไม่อยากเปิดเผยให้คนอื่นรู้เราก็เก็บเป็นความลับทางการค้าได้หรือว่าแผงวงจรข้างในเราทำวงจรตัวชิปขึ้นมาใหม่เลยอันเนี้ยเราก็เอาไปจดเป็นผังภูมิวงจรรวมก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าลิขสิทธิ์คือรถไฟฟ้าหรือรถยนต์เดี๋ยวนี้มันก็จะมีโปรแกรมในการควบคุมใช่ไหมคะคือถ้าเรามีการเขียนโปรแกรมขึ้นมาตัวเนี้ยตัวโปรแกรมก็ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเราเหมือนกันหรือตัวยี่ห้อตัวแบรนด์นะคะของรถ EV ก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้านะคะ แล้วก็ถ้ารูปร่างของรถเราอ่ะมีอะไรที่โดดเด่นคิดว่าสามารถแบบจดเป็นตัวแบบผลิตภัณฑ์ได้ก็เราก็จดเป็นออกแบบได้อีกคำขอหนึ่งเหมือนกันก็คือรวมๆแล้วอ่ะ ตัวการผลิตของเรา1ชิ้นอาจจะมีได้หลากหลายทรัพย์สินทางปัญญาก็ได้นะคะอาจจะต้องลองดูดีๆพอเราสร้างอะไรขึ้นมาแล้วแล้วเราจะไปยื่นขอรับความคุ้มครองเราจะเลือก ยื่นขอจดเป็นลักษณะไหนนะคะ ค่ะก็ในส่วนของพี่ก็จะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นพี่น้ำหวานนะคะมาช่วยเล่าให้ฟังนะคะเรื่องของเทคนิคการเตรียมคำขอนะคะสิทธิบัตรแล้วก็อนุสิทธิบัตร
สวัสดีทุกคนนะคะ พี่น้ำหวานนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ อันนี้ก็คะจะเป็นเกี่ยวกับเทคนิคการเตรียมคำขอรับสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรเบื้องต้นนะคะ เราจะมาดูว่าเราเมื่อเราได้การคิดค้นการผลิตของเรามาแล้วเนี่ย เราควรจะเตรียมอะไรบ้างนะ โอเค โดยที่ขั้นตอนการเตรียมคำขอของเรา เราต้องมีความที่แบบ เข้าใจในเทคโนโลยีของการประดิษฐ์ของเราก่อนว่า มีขั้นตอนการทำงานอย่างไรบ้าง มีส่วนประกอบของการประดิษฐ์ของเราอย่างไรบ้าง แล้วก็ทำการสืบค้นข้อมูลสิทธิบัตร หลังจากนั้นเราก็จะมีการเตรียมรายละเอียดการประดิษฐ์เนาะ โอเค ค่ะ ในส่วนของการทำความเข้าใจของเทคโนโลยีของการประดิษฐ์ อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือเราจะต้องรู้ถึงลักษณะของการประดิษฐ์ของเราว่าประกอบด้วย ชิ้นส่วนอะไรบ้าง มีขั้นตอนการทำงานอย่างไรบ้าง เราทำเพื่อ แก้ไขปัญหาอย่างไรบ้าง เรามีวัตถุประสงค์ในการทำงานอย่างไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่เราได้แก้ไขปัญหาของงานที่ มีมาก่อนหน้าแล้ว มีปัญหาแบบนึงแล้วเรามาแก้ไขปัญหาอีกแบบนึงเรา ก็จะมีการเขียนเข้าไปในตัวร่างคำขอเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการสืบค้น แล้วก็ระบุถึง ตัวสาระสำคัญของการประดิษฐ์ โดยที่เราจะเขียนออกมาเป็นข้อถือสิทธิ์นะคะ วิธีการสืบค้นข้อมูลสิทธิบัตรเนาะ เราสืบค้นข้อมูลในฐานของข้อมูล ที่มีได้หลากหลาย มีทั้งฐานแบบฟรี แล้วก็ฐานที่มันเสียเงินเนาะ ซึ่งฐานข้อมูลที่ของไทยของเรา เราเรียกว่าฐานข้อมูลสิทธิบัตรไทย หรือของที่อยู่ในกรมทรัพย์สินทางปัญญาของ DIP ซึ่งเป็นรวบรวมข้อมูลสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตร ทั้งการประดิษฐ์ออกแบบ อยู่ในฐานข้อมูลนี้เราสามารถสืบค้นได้ ในส่วนของต่างประเทศก็จะมีหลากหลาย ฐานข้อมูลในแต่ละประเทศเขาก็จะมีฐานข้อมูลของเขา อย่างเช่นเป็นตัวสิทธิบัตรยุโรปสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น จีน หรือแม้แต่ว่าเป็นองค์กรทรัพย์สินของทางปัญญาโลกที่รวบรวมสิทธิบัตรทั้งหมดไว้ในฐานข้อมูลของเขา เราเรียกสั้นๆว่าเป็นของไวโป้นะคะ ถ้าเป็นฐานฟรีที่พี่บอกเมื่อกี้ก็จะเป็นอย่างเช่นเป็น Google Patent เราสามารถ search ไปใน Google ได้เลย เขียนคำว่า Patent มันก็จะขึ้นมาเป็น ฐานข้อมูลที่ใช้สำหรับ search สำหรับเป็นตัว Patent โดยเฉพาะ หรือว่าจะเป็นฐานฟรีอื่นๆ เป็น Free Patent Lane PatSnap หรือว่าจะเป็น Derwent ซึ่ง Derwent อันนี้อาจจะต้องเสียตังค์ แล้วก็ สิ่งที่จะบอกก็คือเราจะต้องมีการสืบค้นในฐานข้อมูลที่ หลากหลายเพื่อให้ครอบคลุมการประดิษฐ์ของเรามากที่สุดเนื่องจากข้อมูลที่มีอยู่ในแต่ละฐานข้อมูลนั้นนะมันอาจจะไม่ครอบคลุมอย่าง USA อย่าง US เนี่ยเขาก็จะสืบ ให้มีแต่ฐานข้อมูลเฉพาะของตัว patent ที่เป็นสหรัฐอเมริกาเท่านั้นเนาะ ซึ่งการที่เราที่จะเลือกฐานข้อมูลเดียวในการสืบค้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ มีความผิดพลาด มองไม่เห็นงานที่ มีมาก่อนอื่นๆซึ่งทำให้เราอาจจะหลุด ขอบเขตของข้อมูลของเราไปเนาะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการเรียกชุด keyword ที่สำคัญที่มันเหมาะสมกับการประดิษฐ์ของเราเราจะเลือกชุด keyword ขึ้นมาสัก 2-3 keyword ก่อน โดยที่เราดูจากในรายละเอียดการประดิษฐ์ของเราเนาะว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะ ถัดมาเราก็จะมาเตรียมรายละเอียดการประดิษฐ์ซึ่งการเตรียมรายละเอียดการประดิษฐ์แบ่งออกเป็น4หัวข้อหลักๆก็คือเป็นรายละเอียดการประดิษฐ์ข้อถือสิทธิ์บทสรุปแล้วก็รูปเขียน พี่จะมาลงลึกในส่วนของรายละเอียดการประดิษฐ์เนาะอันแรกค่ะ ในส่วนของรายละเอียดการประดิษฐ์ ก็คือเราจะต้องมีอะไรมีชื่อการประดิษฐ์ซึ่งชื่อนั้นเราจะต้อง เป็นการใช้ชื่อที่ไม่บ่งบอกว่าการประดิษฐ์นั้นมีคุณสมบัติที่มันดีเลิศ ไม่หรือไม่เป็นการอวดอ้างสรรพคุณอย่างเช่นอัจฉริยะอเนกประสงค์อย่างนี้เราใช้ไม่ได้อย่างเช่น พี่ยกตัวอย่างอย่างเช่น หม้ออเนกประสงค์อันนี้อาจจะเกินจริง เราไม่อเนกประสงค์ทำได้ทุกอย่างเลยมันเกินจริงไปหรือเปล่านะมันทำจริงได้หรือเปล่าหรือว่าเครื่องหมายทางการค้าเครื่องหมายทางการค้าเหมือนที่โมอธิบายว่ามัน เป็นชื่อเครื่องหมายเพื่อตราสินค้าอย่างเช่นเป็นสตาร์บัค รถยนต์ก็จะเป็นพวกโตโยต้าฮอนด้าเป็นเขาก็จะมีรูปเป็นตราสัญลักษณ์ของเขาหรือว่าชื่อบุคคลอย่างเช่นนายเอประดิษฐ์การประดิษฐ์ของเขา1ชิ้นเขาอยากตั้งชื่อการประดิษฐ์ของเขาว่าการประดิษฐ์ A แบบเนี้ยไม่ได้แต่ว่า สิ่งที่ อยากจะบอกในชื่อการประดิษฐ์คือเราต้องให้มีชื่อที่ไม่กว้างหรือแคบจนเกินไปอย่างถ้าใช้คำว่าอัตโนมัติก็อาจจะใช้ได้ เพื่อที่อาจจะสื่อให้เห็นถึงความเข้าใจของการประดิษฐ์นั้นมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ถัดมาจะเป็นสิ่งที่ต้องมีก็คือเป็นสาขาวิทยาการที่เกี่ยวข้องกับการประดิษฐ์โดยที่เราจะต้องระบุสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับการประดิษฐ์ว่าการประดิษฐ์ของเรานั้นเกี่ยวข้องกับ สาขาวิชาการอะไรอย่างเช่นเราประดิษฐ์เครื่องมือแพทย์ก็จะเป็นสาขา วิศวกรรมทางการแพทย์หรือว่าสาขาวิศวกรรมทางไฟฟ้าเป็นต้นเนาะ ซึ่งในกรณีที่เราไม่สามารถแยกแยะการประดิษฐ์ของเราได้ว่าเราอยู่ใน สาขาอะไรเรามี pattern ที่เราเขียน ในหัวข้อนี้นะว่าเราจะเขียนว่าวิศวกรรมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับชื่อของเราชื่อที่แสดงถึงการประดิษฐ์ก็จะเป็น วิศวกรรมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ระบบเปิดปิดไฟฟ้าอัตโนมัติอย่างเงี้ยนะคะ ถัดมาจะเป็นลักษณะและความมุ่งหมายของการประดิษฐ์โดยที่เราจะต้อง อธิบายถึงวัตถุประสงค์ของการประดิษฐ์ของเราว่าเรามีลักษณะหรือ วิธีการอย่างไรทำเพื่ออะไรแก้ไขปัญหาอะไรรวมถึงลักษณะเฉพาะของการประดิษฐ์นั้นๆโดยที่การบรรยายเนี่ยจะต้องบรรยายให้รู้ให้เห็นว่า สิ่งที่มีมาก่อนหน้าที่ระบุไว้ในภูมิหลังเรามีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหา อย่างไรแล้วมันดีขึ้นกว่าการประดิษฐ์นั้นอย่างไร ค่ะ ถัดมาจะเป็นภูมิหลังอย่างที่พี่ได้บอกว่า ไปแล้ว เกริ่นๆไปแล้วก่อนหน้าเนาะก็เราจะบอกถึงลักษณะของการประดิษฐ์ที่เป็นแบบเดิมหรือสิ่งที่ประดิษฐ์ที่เรานำมาอ้างอิงเพื่ออะไรเพื่อเราให้เราชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่มีมาก่อนหน้านั้นอะยังแก้ไขปัญหาได้ไม่เท่าของเราเลยเพื่อเป็นการสนับสนุนความคิดการประดิษฐ์ความคิดเห็น การประดิษฐ์ของเราด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นคำอธิบายรูปเขียนหัวข้อนี้เนี่ยก็คือจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อความเข้าใจใน ตัวการประดิษฐ์เราก็อาจจะมีรูปเขียนที่อยู่ในอีกส่วน part เป็นอีก part หนึ่งเนาะ เราจะเขียนอย่างเช่นว่ารูปที่1แสดงถึง ชิ้นส่วนรถยนต์แบบนี้เป็นต้นค่ะ ในส่วนของการเปิดเผยการประดิษฐ์โดยสมบูรณ์เราจะต้องเปิดเผยอย่างไรเปิดเผยโดยที่ทำให้ผู้มีความสามารถในระดับชำนาญ สามัญในสาขาวิทยาการที่เกี่ยวข้องนั้นเข้าใจแล้วก็สามารถปฏิบัติตามได้ แล้วก็สามารถอธิบายให้เห็นถึงตัวโครงสร้างหรือชิ้นส่วนประกอบความสัมพันธ์เชิงหน้าที่ของชิ้นส่วนหรือขั้นตอน ให้ชัดแจ้งโดยละเอียด ซึ่งชิ้นส่วนอธิบายชิ้นส่วนของเราก็คือ ชิ้นส่วนรถยนต์มันประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วย ประตูกระจกหน้าต่าง แบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นอธิบายทางขั้นตอนของเราก็คืออาจจะ อธิบายเป็น flow chart ของเรามีขั้นตอนการทำงาน 1 2 3 1 2 3ทำอะไรบ้างขั้นตอนของการทำงานของระบบภายในเครื่องยนต์ ค่ะ โดยที่การ บรรยายนะคะอาจจะต้องบรรยายให้มันสอดคล้องกับหมายเลขอ้างอิงกำกับชิ้นส่วนต่างๆโดยใน part ของรูปภาพเราก็อย่างถ้าเรามีรูปภาพเราก็จะมี หมายเลขแสดงชิ้นส่วน ว่าชิ้นส่วนประตูคือหมายเลข1ชิ้นส่วนหน้าต่างหมายเลข2อย่างนี้ค่ะ หัวข้อถัดมาก็จะเป็นวิธีการในการประดิษฐ์ที่ดีที่สุดจะเป็น pattern เลยว่าถ้าเกิดว่าเรามีการประดิษฐ์ที่เป็นรูปแบบเดียวเนี่ยเราจะเขียนว่าเหมือนกับที่ได้กล่าวไว้แล้วในหัวข้อการเปิดเผยการประดิษฐ์โดยสมบูรณ์ ก็คือเรามีเพียงวิธีการเดียวนี่แหละเราก็จะเขียนเป็น pattern นี้แต่ถ้าเราไม่สามารถระบุได้ของเรามันมีหลากหลายรูปแบบเราให้เราระบุสิ่งที่เป็นที่วิธีการที่เราดีที่มันดีที่สุดนะคะ ในหัวข้อ สุดท้ายคือเรา หัวข้อนี้นะมัน ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้คือแล้วแต่เราแต่ว่าหัวข้อที่พี่อธิบายในก่อนหน้านี้จำเป็นต้องมีนะแต่ว่าหัวข้อนี้เราจะบอกแค่ว่าการนำการประดิษฐ์ไปใช้ประโยชน์ทางด้านไหนบ้าง ก็จะเป็นทางด้านถ้าเราทำรถยนต์ก็จะเป็นอุตสาหกรรม เป็น ทำเครื่องมือเกษตรเป็นเกษตรกรรมหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็ใส่ไปในหัวข้อนี้ได้ค่ะ ถัดมาในหัวข้อของข้อถือสิทธิ์คือเราจะต้อง ข้อถือสิทธิ์ก็คือหมายถึงสิ่งที่เราขอรับความคุ้มครองเนาะเราต้องการขอรับความคุ้มครองในการประดิษฐ์ของเราเราจะต้องบอกถึงลักษณะทางเทคนิคแล้วก็ให้มีความ รัดกุมชัดแจ้งชัดเจนนะคะแล้วก็สอดคล้องกับรายละเอียดของการประดิษฐ์ไม่ใช้ถ้อยคำที่คลุมเครืออย่างเช่นคำว่าคล้ายอย่างเช่นสาร A คล้ายกับสาร B แบบนี้เราใช้ไม่ได้เราใช้คำว่าสาร A คือสารอะไรเช่นสาร A คือโซเดียมคลอไรด์แบบนี้เราเขียนลงไปในข้อถือสิทธิ์ได้เราต้องการบอกว่า สูตรโค้กของเราใช้สาร อะไร อย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้ถ้อยคำที่ไม่จำกัดขอบเขตของข้อถือสิทธิ์จนมากจนเกินไปอย่างเช่นอย่างน้อยอย่างมากไม่น้อยกว่าไม่มากกว่าอยู่ในช่วง คำว่าอยู่ในช่วงพี่ยกตัวอย่าง อย่างเช่นคนเราได้ยิน ความถี่อยู่ที่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์แต่ระบบของเราอย่างเช่นเป็นระบบที่เราพูดใน รถยนต์ให้ส่งเสียงว่า ซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรืออะไรอย่างนี้ เรา จะบอกว่าขอถือสิทธิ์ว่าระบบของเราใช้ได้อยู่ในช่วงตั้งแต่ 1,000 ถึง 2,000 เฮิรตซ์อย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้มันกว้างหรือมันแคบจนเกินไปนะคะ บทสรุป คือบทสรุปของเราก็คือจะสรุปไอ้รายละเอียดของเราที่เราได้เขียน มาตั้งแต่ขั้นต้นนะให้มีความชัดเจนเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ โดยที่สรุปได้ไม่เกินประมาณ200คำนะคะ รูปเขียนเราก็เขียนตามหลักวิชาการการเขียนแบบอย่างเช่นเราใช้โปรแกรม วาดรูปเป็นพวก AutoCAD หรือว่า SolidWorks จำพวกนี้นะคะที่ใช้กัน แล้วก็ มีหมายเลขแสดงชิ้นส่วนต่างๆค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ใช้ในการเขียนข้อถือสิทธิ์ โดยที่เราจะเห็นว่า อันนี้ของเราก็คือเป็นรูป แก้วเนาะเป็นภาชนะใส่อะไรสักอย่างหนึ่ง โดยที่ มีหมายเลขชี้แต่ละอันแต่ละอันคือเราจะต้องบอกว่าแต่ละอันคือ ชิ้นส่วนที่มันประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรไม่รู้คาดอยู่ตรงนี้ เบอร์13แต่เราก็เลยทำการ ไปสืบค้นและไปสืบค้นงานของเราที่มันมีมาก่อนว่าอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะอาจจะ ในปัจจุบันอาจจะมีอยู่แล้ว ถ้าในตัวอย่างก็คือว่าใน ตัวก่อนหน้านั้นอะเรามีแค่แก้วธรรมดาแต่ว่าเรามาพัฒนาขึ้นใหม่ โดยที่เรามีไอ้ตัว น่าจะเป็นตัวที่ตัวจับความ เป็นเหมือนที่จับความร้อนอะไรค่ะเพื่อไม่ให้เราจับแล้วก็เราก็มีความรู้สึกร้อนเป็นแผ่น อันนี้พี่มาเฉลยตัวเราจะเขียนยังไงถ้าเขียน ชื่อของเราที่เราตั้งพี่บอกแล้วว่าอย่าให้กว้างหรือแคบจนเกินไปถ้าเราใช้คำว่าแก้วเลย แก้วเลยก็มันก็เป็นแค่เป็นแก้วใส่เราอาจจะใช้คำว่าภาชนะภาชนะเราใส่ เราเป็นได้เยอะคือครอบคลุมทั้งแก้วเลยภาชนะอะไรก็ได้แต่มันอาจจะกว้างเกินไปหรือเปล่ามันเป็นได้ทั้ง ถ้วยชามกะละมังเป็นอย่างนี้เนาะเราก็อาจจะใช้คำว่าเป็นภาชนะสำหรับของเหลวร้อนซึ่งเราดูแล้วว่ามันมีไอ้แผ่นเนี่ย ที่มันกันความร้อนจากมือเราไม่ให้เราร้อนเนาะ เราก็เป็นภาชนะสำหรับของเหลวร้อนเบอร์12คือทั้งหมดเนี่ย คือมันเป็นเบอร์12ที่ประกอบด้วยฐานรูปวงกลมเบอร์14ฐานรูปวงกลมเบอร์14เราบอกเลยว่า ไอ้ฐานของเราเนี่ยมันเป็นวงกลมถ้าของเราก็อาจจะเป็นรูปอื่นก็ได้เป็นรูปดาวรูปสามเหลี่ยมอะไรเราก็ว่าไป ฐานรูปวงกลมเบอร์14มีผนังบางเบอร์18มีผนังบางเบอร์18ที่มีขอบรูปวงกลมเบอร์15มีขอบ อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ปลายเปิดของภาชนะมันไม่ได้อยู่ที่ก้นนะมันอยู่ที่ปลายเปิดสำหรับใส่เนาะ เป็นสำหรับใส่ของเหลวอะไรสักอย่าง แล้วก็มีบริเวณ จับสำหรับ บริเวณสำหรับจับมีบริเวณสำหรับจับไอ้บริเวณสำหรับจับอะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เรายังไม่บอกเราแค่ให้มัน ให้ข้อหนึ่งของเรามันกว้างๆไว้ว่า มีบริเวณสำหรับจับแต่เราไม่บอกว่ามันคืออะไรมันอยู่ตรงไหนมันเบอร์อะไรเนาะมีบริเวณสำหรับจับซึ่งถูกหุ้มด้วยฉนวนกันความร้อนจากผนัง เบอร์18ค่ะ ข้อถือสิทธิ์ที่2เราก็ข้อถือสิทธิ์ที่2มันหมายความว่าเราเป็นข้อถือสิทธิ์ที่มันจะต้องแคบลงมาข้อ1เราต้องเปิดกว้างข้อ2เหมือนต้องแคบลงแคบลงโดยที่เหมือนจะขยายมันจะไปเป็นการขยายเบอร์ ข้อถือสิทธิ์ข้อ1 มี pattern เขียนอีกแล้วก็คือจะเป็นว่าภาชนะสำหรับของเหลวร้อนตามข้อถือสิทธิ์ที่1ตามข้อสิทธิ์ที่1นะที่ซึ่ง ไอ้บริเวณสำหรับจับเนี่ยมันคือไอ้ตัวเบอร์เนี้ยเบอร์13ถูกก่อรูปขึ้นด้วยพื้นที่ผิวของชิ้นส่วนปลอกหุ้มเนี่ยเบอร์13เราจะบอกเลยว่าไอ้บริเวณสำหรับจับในข้อ1เนี่ยมันคือไอ้เบอร์13นี้นะ ที่เป็นวัสดุที่เป็นฉนวนกันความร้อนซึ่งถูกสวมอยู่รอบพื้นที่ผิวของด้านนอกมันสวมอยู่นะ อยู่ด้านนอกนะมันไม่ใช่อยู่ในข้างในนะมันอยู่ตรงตำแหน่งนี้ ประมาณนี้นะคะ เนาะ พอเข้าใจเนาะโอเค ถัดมา ก็จะเป็นตัวอย่างของลักษณะของสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างเช่นรูปทรงที่พี่โมได้อธิบายอย่างเช่นรูป เป็นขวดน้ำแล้วก็เราสามารถจดเป็นออกแบบผลิตภัณฑ์ได้อีกอย่างหนึ่ง การเราจดการผลิตแล้วเรายังจดออกแบบผลิตภัณฑ์ได้เป็นพวกรูปทรงสิ่งที่เราจะต้องเขียนใน รายละเอียดเราก็ต้องมีคำพรรณนาแบบผลิตภัณฑ์ว่าไอ้ตัวขวดน้ำของเราเนี่ย มันประกอบด้วยอะไรบ้าง มีลักษณะอย่างไรบ้างในตัวอย่างก็จะเป็นเครื่องช่วยฟังนะคะ คำพรรณนาผลิตภัณฑ์ก็จะมีไม่เกินประมาณ100คำนะคะ แล้วก็ข้อถือสิทธิ์สิ่งที่เราขอถือสิทธิ์จะเป็นแพทเทิร์นเลยก็คือขอถือสิทธิ์ในแบบผลิตภัณฑ์ซึ่งได้แก่รูปร่างลักษณะของเครื่องช่วยฟังดังมีรายละเอียดตามที่ได้ปรากฏในภาพแสดงผลิตภัณฑ์ที่ได้ยื่นมาพร้อมนี้ คือ เราจะใส่ตรงนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆมันคือเป็นชื่อการประดิษฐ์ของเราแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราประดิษฐ์ชิ้นส่วนอะไรมาแล้วก็ ลักษณะของชื่อการประดิษฐ์ของเรา แล้วก็รูปที่ แสดงถึงการประดิษฐ์โดยที่เราจะแสดงออกมาทั้งหมด7อย่างน้อย7รูปเป็นซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างแล้วก็3มิติอย่างตัวนี้เครื่องช่วยฟังคือเขาโชว์รูปที่8ที่เป็น3มิติแบบว่า มีทั้งซ้ายและขวาเนาะ การที่เรามีรูปที่เพิ่มขึ้นมาจาก7รูปที่เป็นพื้นฐานเนี่ยเราอาจจะเป็นรูปของฟังก์ชันการทำงานของอุปกรณ์ของเราอย่างเช่น มือถือแบบสมัยก่อนที่เรามีแบบเปิดปิด เปิดฝาขึ้นมาเพื่อรับโทรศัพท์หรือว่าโทรแบบนี้ค่ะเขาก็จะแสดงรูป แบบปิดฝา รูปหนึ่งแล้วก็แบบเปิดฝารูปหนึ่งเพื่อเป็นรูปที่8ประมาณเพื่อแสดงถึงฟังก์ชันการใช้งานเนาะ อันนี้จะเป็น เกี่ยวกับ ตัวคำ เป็น เหมือนประกาศโฆษณาของทางกรมคือเขาก็จะเลือกรูปให้เราเลือกรูปขึ้นมารูปนึงว่าเราควรจะแสดงรูปไหนเพื่อประกาศให้ ทุกๆคนรู้ว่าฉันได้ผลิต ชิ้นส่วนได้ออกแบบชิ้นส่วนหูฟังอันนี้ขึ้นมาแล้วบนโลกใบนี้ ทางด้านขวามือก็จะเป็น ส่วนที่เขาเป็นหนังสือสำคัญที่เขายินยอม ให้เราว่าได้รับการจดทะเบียนแล้วนะคะ ค่ะ ทุกคนมีคำถามไหมคะ
ก็อย่างนั้นถ้าหลังจากนี้นะคะถ้ามีคำถามอะไรก็อาจจะติดต่อทางอีเมลหรือไม่ก็โทรมาสอบถามได้นะคะก็อาจจะถามเป็นพี่แตงโมหรือว่าพี่น้ำหวานก็ได้ค่ะสองคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ค่ะ